กาลครั้งหนึ่ง ในท้องทะเลสีครามอันกว้างใหญ่ มีนางเงือกน้อยชื่อมาลี เธอมีไข่มุกวิเศษประจำตัว ซึ่งเป็นแหล่งพลังเสียงร้องอันไพเราะ และแสงสว่างนำทางที่สำคัญยิ่ง เสมือนหัวใจดวงที่สองของเธอ คืนหนึ่ง พายุร้ายโหมกระหน่ำ เรือลำหนึ่งอับปางลง และมาลีได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากกัปตัน เรือผู้น่าสงสาร กัปตันเบนเห็นมาลีก็ตกใจกลัว เพราะเขาเคยได้ยินแต่เรื่องสัตว์ร้ายในทะเล แต่มาลีไม่ได้ดูน่ากลัวเลย ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเมตตา มาลีรู้ว่าหนทางเดียวที่จะช่วยกัปตันได้ คือการใช้พลังทั้งหมดจากไข่มุกวิเศษ ซึ่งจะทำให้มันสูญเสียพลังไปตลอดกาล เป็นการเสียสละครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ มาลีลังเลเพียงชั่วครู่ เมื่อเห็นความหวังและความกลัวในดวงตาของกัปตัน เธอก็ตัดสินใจ เธอกำไข่มุกแล้วร่ายเวทมนต์ แสงสีทองสว่างวาบออกมาจากไข่มุก นำทางกัปตันให้ว่ายไปถึงเศษไม้ที่ปลอดภัย และทำให้คลื่นลมบริเวณนั้นสงบลงชั่วขณะ กัปตันเบนรู้สึกได้ถึงความช่วยเหลือที่มาจากนางเงือกที่เขาเคยกลัว ความกลัวหายไปสิ้น เหลือเพียงความประหลาดใจและความซาบซึ้งใจ เมื่อพายุสงบลง กัปตันเห็นมาลีอีกครั้ง แม้ไข่มุกจะดูหมองลง แต่แววตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความเมตตา กัปตันเบนว่ายน้ำไปหามาลี และกล่าวคำขอบคุณจากใจจริงด้วยเสียงที่สั่นเครือ เขาขอโทษที่เคยตัดสินเธอจากความกลัว มาลียิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน แม้จะพูดไม่ได้แล้ว แต่หัวใจทั้งสองดวงก็เชื่อมถึงกันด้วยมิตรภาพที่บริสุทธิ์ หลังจากวันนั้น ทุกครั้งที่กัปตันเบนออกทะเล เขาจะนำของขวัญเล็กๆ น้อยๆ มามอบให้ทะเลเพื่อแสดงความขอบคุณ และมาลีก็จะว่ายขึ้นมาทักทาย พร้อมกับเพื่อนๆสัตว์ทะเล มิตรภาพอันงดงามระหว่างนางเงือกกับมนุษย์ ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างแท้จริง แม้ไข่มุกจะไม่มีแสงต่อไป แต่หัวใจของมาลีกลับสว่างใสด้วยความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น และได้พบมิตรแท้ และทั้งสองก็ได้สอนให้รู้ว่า มิตรภาพ การให้อภัย และความเสียสละที่มาจากใจจริง สามารถเชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งที่มีความแตกต่างกัน และสร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ และยั่งยืนกว่าสมบัติใด ๆ เรื่องราวของมาลีและกัปตันเบน กลายเป็นตำนานเล่าขานถึงพลังแห่งมิตรภาพที่เอาชนะความกลัวและความแตกต่าง